เงียบมาก
มีแฟนเป็นฝรั่งนะคะชื่อแอลเบโตชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะเพื่อนกระซิบมาบือกก็มีละครกับพี่เพชรกิจอยู่ตอนนี้นะคะมาคนแรกเลยสวยใสอลังการนะคะค่ะแล้วก็ได้แค่นั้นเนาะหลุยตามไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม เออ อ ม ค่ะ อือฮึ
หลุยตามไม่ได้อยากดูพี่หมาก
หมากปริญ
เดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะคะพร้อมกับภาพบรรยากาศด้วยเพราะว่าพี่หมากหล่อมากจริงเมื่อวานเป็นความภาคภูมิใจของชาติตระกูลมากจริงแฟนคลับดังแน่นแผ่นป้ายแบบ
คือต้องเอากำลังใจให้ปรินน่ะ
ปริน ดูหน้าปรินอ่ะดูหน้าปรินแบบ
ปลื้มปิ่มไหม
ดีใจอ่ะดีใจที่ได้รับปรินอ่ะคือจะบอกว่าเมื่อวานเหนื่อยมากนะคะคือไปเชียงใหม่ไปทำบุญก็ไปถึงประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็
เออ โดนแต่ข่าวน่าสงสาร
ทำบุญจนถึงเที่ยงคืนทำตีหนึ่งนอนตีหนึ่งตื่นตีห้าแล้วก็ไปทำบุญ
อืม
แล้วก็กลับมาจัดดีเจทำนู่นทำนี่นะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ไปหาปรินน่ะดีใจอ่ะดูหน้าปรินหน่อยนี่รอจริง
รอนะเป็นกำลังใจให้นางนะจริงๆ
ใช่ก็รอเชียร์ด้วยนะคะต้นรักริมรั้วค่ะมาแน่นอนค่ะข่าวอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่านะแน่นมีหมากกับคิมด้วย
ช่วงนี้ ค่ะ
นี่รออ่ะ แฟน
งานสงสารอ่ะ
อ๋อยังไม่หลอกเขาเดี๋ยวเขากลับมาแน่นอนนะคะ
เออ
อ่ะแก๊ง MK อยู่ที่ไหนรีบจัดมาเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูเซตที่พี่จัดไปก่อนนะคะ
ค่ะ
จัดไปเลยจ้า
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยครับ
เป็นไงฮะวันนี้
ฮะ
นี่นางเอกตัวเองอยู่นี่
ใช่นางเอกเราอยู่นี่
แม้จะไม่ blonde hair แต่ว่า
<laughs> นี่คนนางเอกคนนี้ได้หรอ blonde hair
โย่ เป็นไงวันนี้งานแบบ กาล่าใหญ่
โอ้อลังการมากเลยครับ
ค่ะ
นี่เป็นแบบ ตกใจว่าคนเยอะมากๆเลยอ่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับช่อง3
ใช่แล้วก็คู่กับคู่ขวัญเต้ย
ครับ คู่กับเตยด้วยคู่จิ้น
จิ้น
แฟนคลับก็จะบอกเป็นคู่จิ้น
เหรอ อยากจะเอาคู่กันจังเลยอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะพี่เต้ยเขาควรคู่กันไหมนิดนึง
บอกว่าคนนี้เป็นคู่
คู่จิ้น
ฉันเป็นคู่จิ้นของคุณเห
จิ้นของเรา
เพราะว่าจริงๆแล้วไซส์ได้นะ
รอ ค่ะ
ไซส์คือมันวัดกันที่ไซส์ใช่ไหมครับ
เวลาเต้ยใส่ส้นสูงพี่ก๊อฟชอบถามวันนี้ใส่ส้นสูงหรือเปล่า
เต้ยวันนี้เต้ยใส่ส้นสูงไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะได้ใส่ด้วย ไม่ใช่
ละครเราชื่อเรื่องว่า
ลูกหนี้ที่รักครับ
โอ้โหใครเป็นลูกหนี้ใครเป็นที่รักคะ
ลูกนี่ค่ะ
ลูกหนี้ที่รัก
แกล้งเขาอีกแล้วเบ้าเรื่องนี้
แกล้งเขาอีกแล้ว ก็มีแกล้งๆนะก็คือแบบว่าแต่แกล้งในมุมดีประมาณให้เขาแบบวางแผนให้เขาไปอยู่แบบที่ที่แบบ ติดดินติดดินนะเพราะเขาชอบช้อปปิ้งมากจนติดหนี้ครับ
อ้าวทำไมถึงพูดดูเหมือนเป็นเรื่องจริง
เหมือนคนไม่ดี
นะคะ
เรื่องจริง
เลย
ไม่เรื่อง
อ่ะเรื่องจริงอ่ะคนนี้
สลับกันชอบถ่ายรูป
แล้วคนนี้เป็นชอบถ่ายรูปติดถ่ายรูปน้ำค้างถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชีวิตจริงคือคนนี้
character สลับกัน
ประมาณนั้นตลกดีตลกดี
ตลกดีค่ะตลกดีสนุกดีสนุก
สนุกมาก
ของค่ายไหนคะนี่
My Network พี่เป๊ปครับ
อ๋อค่ะก็ยกยงมาจากแกรมมี่ เคยเจอกันแล้วเปล่า
จริงๆมีพี่หลุยด้วยมีพี่เปรี้ยวด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะเคยเจอกันก่อนหน้านี้ไหมคะ
หลายๆคน
เจอเรื่องแรกเลยอุบัติรักข้ามขอบฟ้า
ใช่ไง
ก็เจอกันไปเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องแรกเราไม่ได้คู่กัน
เราไม่ได้คู่กันเรื่องแรกใช่
สลับกันนิดนึง
แอบมีหวังๆอยู่ทำไมเราไม่คุยกับเต้ยอันแรก
หรอหรอหรอ ใช่เหรอ
สาวสีผมได้ไหมอ่ะสีผมได้ไหม
สีผม
เออสีผมไม่สีบอลเนาะ
แต่ตัวได้นะ
ค่ะ
เหมือนคนนั้นอยู่นะ
แต่ว่า
นี่ไง
แซวเล่น
อะไรอ่ะ
แซวเล่น
อเล็กไงอเล็กอเล็ก
อะไรไม่ใช่
อ๋อ
เรื่องนี้ได้ดูกันตอนไหนคะเรื่องนี้
on air ครับ
ค่ะเรื่องนี้
กลางตุลาครับ
ว้ายจานด่วนนะจ๊ะ
ครับ จานด่วนครับ
คือจริงๆเราเป็นซีรีส์5เรื่องค่ะก็จะปูยาวไปจนถึง เดือนธันวาเลยค่ะ
ใช่ ยาวไปถึงปลายปีเลย
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะเราก็เป็นตอนหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะได้ฟินไหมคะคู่นี้อย่างที่บอกจิ้นกันแฟนคลับจิ้น
ก็มันมีอะไรที่น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะครับคือ ถ้าดูแล้วเป็นคู่จิ้นอยู่แล้วก็คง double จิ้นนะครับ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นหนังละครเทิดพระเกียรติก็จะไม่ได้มีฉากหวือหวามาก
ใช่มันจะจิ้นมากไม่ได้ครับ
ค่ะก็จะเป็นเรื่องราวสอนใจไป
ใช่ ใช่มีน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็มุมที่สอนครับ
ก็ฝากคู่ขวัญ size mini ไปด้วยนะคะ
ครับผมก็ไม่มินิมอลนะครับ
ฝากถึงเป็นสามเลยค่ะไหนๆก็วันนี้
ตามช่อง3นะครับก็อยากให้ดูเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเนาะ ขอขโมยเต้ยมาพูดหน่อย <laughs> เป็นการแบบ
ได้ ลูกนี้ที่รัก
นำเสนอในมุมที่แบบเป็นเรื่องใกล้ตัวคนมากๆแล้วถ้าได้ดูจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหันกลับมามองตัวเองว่าเราใช้เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะติดหนี้แล้วมันจะหาวิธีการ จ่ายหนี้ยากอะครับ
เป็นอยู่
เป็นอยู่เหรอคะ
เป็นไหม
ผมก็แอบเป็นนิดนึงแต่แบบพอเล่นเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าต้องควบคุม budget ในการใช้เวลาจะซื้ออะไรคิดว่าซื้อไปแล้วสุดท้ายแล้วมันได้ใช้แค่ไหน
เหมือนเขาสอน เวลาทำแว่นไงทำแว่นอะ
ทำแม่
เวลาทำแว่น
ช่วย
แว่นสวยเนาะไม่ได้วันนั้นเห็นใครไม่รู้ใส่แว่นสีน้ำตาลสวย
นี่ช่วยแล้วเนี่ย
เชียร์กันตลอด
มากเลยอะ
ค่ะก็ฝากไปด้วยค่ะเป็นหนึ่งในพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะไปสอนใจไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
สู้เขานะคะอะไรนะคะแว่น
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ใส่แว่นต่อ
ขายแว่นต่อเหรอ
ใส่แว่นต่อ OMFG Eyewear เดี๋ยวของเต้ยก็จะมีนะครับเร็วๆ
OMFG
ทำอะไรต้องทำอะไรเลย
นี้ เร็วๆนี้
ทำจิวเวลรี่ค่ะจิวเวลรี่จากหิน
จิวเวลรี่
ก็คือเล่นละครเรื่องนี้ใส่แว่นกอล์ฟ
ก็บอกน้องว่า
ใส่แหวนเต้ย
เดี๋ยวก๊อฟจะยอมใส่แหวนเต้ยให้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นของผู้หญิงผมจะใส่ให้
น่ารักมากพี่ชาย
ขายของ
ยังไงฮะ
คนนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หัวใจไม่จิ้นจิ้นจิ้น ทำแล้วเหรอทำแล้วคู่ขวัญ
คู่ขวัญครับ
คู่ขวัญ